บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากเส้นทางแห่งไออุ่น
ดีใจครับ ดีใจครับ ผมใจดีใจอยู่ครับ
ผ้าห่มกัน
ได้ผ้าห่มกันหนาวครับ
ก็ในนามของพี่น้องชาวอำเภอโกสัมพีนครต้องขอขอบคุณทางบริษัทไทยเบฟนะครับที่ได้ ให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ในการแจกผ้าห่มแก่ผู้ประสบภัยหนาวทั่วประเทศในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงมหาดไทย ทำให้ผ้าห่มเหล่านี้ได้ถึงมือผู้ที่ยากไร้ในถิ่นทุรกันดารที่ขาดแคลนผ้าห่มคลายความหนาว
การเป็นผู้ให้ของบริษัทไทยเบฟนั้นเป็นที่ประทับใจของพี่น้องมาโดยตลอดนะครับวันนี้จึงต้องกราบขอบพระคุณที่ได้กรุณานำสิ่งดีๆเป็นผ้าห่มมาให้ถึง 13,000 ผืนให้กับพี่น้อง 12 อำเภอวันนี้ผมเป็นผู้แทนนะครับรับแล้วก็ส่งมอบให้กับพี่น้องชาวอำเภอศรีสงคราม
จากความร่วมไม้ร่วมมือกันทั้งภาครัฐและหน่วยงานเอกชน รวมถึงเหล่าศิลปินดาราทำให้พี่น้องที่ประสบภัยหนาวได้รับผ้าห่ม ต่างได้รับไออุ่นและรอยยิ้มกันอย่างทั่วถึงกัน
เราเป็นส่วนหนึ่งกับโครงการนี้และได้ไปเห็นรอยยิ้มเห็นความสุขของผู้ที่ได้รับเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจมากๆแล้วอยากจะเห็นโครงการนี้อยู่และให้คนไทยอย่างต่อเนื่องยาวนานตลอดไป
แม้สายลมหนาวจะมาเยือนครั้งแล้วครั้งเล่า แต่สายธารน้ำใจของการมอบไออุ่นก็ไม่เคยหยุดการมอบความอบอุ่นแก่พี่น้องชาวไทยเช่นกัน
เป็นอีกหนึ่งในความสุขที่ผู้บริหารหรือพนักงานในไทยเบฟนะครับได้มีโอกาสได้มาใกล้ชิดกับทางพี่น้องประชาชนในแต่ละท้องถิ่นนะครับเราก็ดีใจเสมอในการที่ได้เห็นรอยยิ้มของพี่น้องที่ได้รับความสุขจากที่ทางเรามอบให้ครับ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน